ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ RedStone Gamer หรือชื่อนึงคือคุณเนย อะไรวะ คุณ <laughs> จำชื่อ channel ตัวเองไม่ได้ <coughs> เดี๋ยวก่อน อะไรสักอย่างนะ ก็ วันนี้จะมาเล่นแบบแบบของเซิร์ฟเซอุยนะฮะ เอ้ย ใช่ป่าวะ เออเซิร์ฟเซอุยนะฮะ
ไข่แมงว่า skin วะเหนื่อย
อ่ะ
ไข่แมงว่า
เอ้ย
skin วะ
โอเค โอเค โอเค
ไข่ว่า skin วะ
โอเคแล้ว เราจะเริ่มกันนะครับ แข่งกันว่าใครจะไปถึงก่อน เต้นฝั่งขวา เอ้ย เราฝั่ง เราฝั่งขวา เต้นฝั่งซ้าย โอเคไหม
ไม่เข้าใจ ไททันบุโก
ไปฝั่งซ้าย เราไปฝั่งขวา ครับเริ่มนะฮะ
ไททันบุโก
เริ่มนะฮะตอนนี้
เอ้ยอุ้ย
เนยเนาะ เนยเนาะ เนยเรายังหล่อครับ โอ้โห ขึ้นไม่ได้นะ กระโดดปุ๊บ ปุ๊บ
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับแม่งโง่นะครับไม่ถึงสิบวิแม่งตกแน่ครับ
เลี้ยวหัก ไป โขมโคมุโน มาแจ๊
เฮ้ยเปล่าเปล่าเลยเปล่า
เอา เอ้ย
แหละครับตาม
โอ้ย
ตามไททันมาทำไมอยากโดนกระทืบเหรอ
มาได้ ยากโคตร ยาก
ไม่โคตรยากเลยไม่โคตรยากเลย
โอ้ย
ได้คัดด้วยเนี่ย
โอเค เมื่อกี้ตก ไปครับ
เองสนุกตายเลยใช่ไหมเนี่ย
ถึงแล้ว จ้า
เฮ้ยปวดตัว
ต้องถึงให้ได้ จะแพ้ไททันให้ได้
โอ้ทำไมไททันตีนใหญ่จะตายไปไม่แก่ไม่โคตรไรคน ไม่
อ๋อจ้า ต้องผ่านให้ได้
อย่างนี้ต้อง
ผ่านให้ได้
กินซะ
ต้องผ่าน
หายไปไหนวะ
มา ซันต้าขอของหน่อยขอของพิเศษที่ทำให้ ผ่านมาได้หน่อย
ไม่ใช่สัตว์
ซันต้าเรา
คุณที่
ซันต้าให้สกินฉันโอ้ ซันต้าโอ้
ไม่ใช่ โลไป
โอ้โห เรียบร้อย สกินโอ้ซันต้าให้ของพิเศษดีมากเลยพลังแห่งเพชร
คุยแม่ง
อย่า เดี๋ยว โอ้ จ้ะ เฮ้ย ซันต้าหายไปแล้วเฮ้อ ต้องจัดการ ต้องจัดการต้นให้ได้ อ๋อเออ
อีเวนต์อีเวนต์
เพชรไม่ได้ช่วยอะไรเลยตกทุกครั้ง
อีเวนต์
เออ อ่ะครับ ตอนนี้
ตอนนี้
ตอนนี้ พลังแห่งมังกรทอง พลังวาร์ป เราต้องชนะให้ได้
สกินเซต เอนจิเนียร์
วาร์ป ไปตรงไหนดี
โอ๊ย
ตรงนู้น อือหือวาร์ปเจ๋งมาก
นี่
อย่า เฮ้ย มันมันตัวอะไรกันน่ะ
เป็นเป็นพี่เป็นเอนจิเนียร์
ซันต้าขอของขอ skin พิเศษหน่อยดิ
ได้เลย
โอ้ ได้มาแล้ว โอ้ยซันต้าขอบคุณมาก อ๋อ
เฮ้ย
โอ้โห skin
เฮ้ยนั่นข้าตอนวัยรุ่นนี่หว่า
<laughs> skin ซันต้าตอนวัยรุ่น โอ้โหซันต้าโหดมาก
เฮ้ยเราเราเลยนะ
เอาแล้วซันต้าเมื่อกี้เขาบิงมาได้ไง เอาซันต้าบิง
แกมันเรียน
หมัดบิงมังกรทอง
ไม่ใช่
โอ้โห
เอา
วาร์ปมาได้ที ถึงสักทีไปละ
ไอ้แกบังอาจอะ
I believe I can die
ไม่ของ สิ
แต่เดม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 
อ้าวเส้นตาเรือน
and
ไอ้โง่ ไอ้โง่ไปตายนะ
ซันต้ามีเรื่อง ไหนเกี่ยวซันต้าอะไรเลยเฮ้ยเกือบตก
ไอ้โง่ข้าขาแล้วก็บ้า
อ่าตอนนี้ซันต้านะฮะ
ข้าขึ้นถึงแล้ว
อ่าซันต้าผ่านนะแล้ว
ไอ้บอ
โอ้ ซันต้ามันขึ้นมาโอ้ซันต้า
ไอ้บอมาดิ
ตาย
ไม่ใช่วะ ข้าโดดได้สูงเลยสิ ข้าอ่ะอ่ะขึ้นมาแล้วข้าผ่านแล้ว
ซันต้าถึงแล้ว ซันต้าซันต้า
เฮ้ยเจ้าวังอาจยิ่งนัก เจ้าเด็กแล้ว ข้าจะสลับ พระเจ้าไอ้ ทุกตลอด ตั้งแต่นี้ จะไม่มีใครได้ของขวัญจากฉันถ้าเกมไม่ออกมาฉันจะฆ่าตัวตาย ถ้าเกมไม่ออกมา
และนี่ก็คือที่มาของซันต้าไม่ให้ของขวัญ ใช่ซันต้าออกดิซันต้า ออกไป
ไม่ออก
ซันต้า
ไม่ออก อยากออกก็โดนออกไปสิเอ็งบอกเอ็งบอก
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็
free running เก่งไม่ใช่เหรอ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะไปกับซันต้าแป๊บหนึ่งฮะโอเคครับบ๊ายบายเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวปิดคลิปไม่เท่
ไปบายพ่อมึงสิ ไปบายพ่อมึงสิไปตายที่ไหนก็ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับบ๊ายบายฮะ